Quarter. Remaining. Skips.
ตัว
Zero zero. Cancel button. Finish button.
โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เจอกันมาเกือบเดือนหนึ่งนะฮะ วันนี้เราก็จะมาดูฟีเจอร์ใหม่ของ Facebook กันนะครับ Facebook ก็ได้เปลี่ยนเป็นบริษัทชื่อว่า Meta เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟีเจอร์ใหม่ที่ Facebook ให้มาก็คือ ปุ่มเปิดปิดทางลัดกลุ่มนั่นเองนะครับ
หน้าแรก หน้าจอหลักหนึ่งจากหนึ่ง
โอเค
วันอังคาร
Messenger. Telegram. Google. Plus. Line. Play Store.
ให้ทุกคนเข้าไปที่ Facebook นะครับ
Facebook.
อ่า Facebook นะครับ
โลโก้
Facebook button.
ค้นหาส่งฟีดข่าวแท็บหนึ่งเพื่อนแท็บสองจากหกกลุ่มแท็บสามจากหก
ให้ไปที่ อันนี้ถ้าเกิดว่าของใครยังไม่มีฟีเจอร์นี้ก็แสดงว่าเขายังไม่เปิดใช้นะครับ เพราะว่าผมใช้ Facebook ตัวเบต้านะครับ ก็เลยสามารถใช้ฟีเจอร์ใหม่ได้ก่อนคนอื่นนะครับ
กลุ่มแท็บสามจากหกการเมนูกลุ่มของคุณอีกสี่ร้อยยี่สิบปุ่มเปิดปิดทางลัดเข้าสู่กลุ่ม
เห็นไหมครับ อันนี้คืออะไร
กลุ่มของคุณอีกสี่ร้อยยี่สิบภาพลิงก์ที่แชร์แปดสิบ
เดี๋ยวคนนี้ดังเสียงนะครับ โอเค
เพื่อนแท็บสองกลุ่มการเมนกลุ่มของคุณอีกสิบปุ่มเปิดปิดทางลัดกลุ่มของคุณอีกสี่ร้อยยี่สิบแปดกลุ่มปุ่มเปิดปิดทางลัดเข้าสู่กลุ่ม
เห็นไหมครับ อันนี้คือปุ่ม
ปุ่มเปิดปิดทางลัดเข้าสู่กลุ่ม
อ่า ลองกดอันนี้นะครับ ถ้ากดอันนี้ ทีแรกเนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้กดฟีเจอร์นี้ขึ้นมานะครับ ตอนปัดไปเนี่ย
รูปโปรไฟล์แจ้งข่าวช่องเจ็ดสีมุกดาวันหกชั่วโมงที่แล้วแชร์กับกลุ่มสาธารณปุ่มเปิดปิดทางลัดเข้าสู่กลุ่ม
อ่ะ นี่นะครับ ถ้าเราปัดไปจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเรากดปุ่มนี้เมื่อไหร่
ปุ่มเปิดปิดทางลัดเข้าสู่กลุ่ม
นี่นะครับ กดปุ่มนี้ปุ๊บ
ปุ่มเปิดปิดทางลัดเข้าสู่กลุ่ม
อ่า เราลองปัดไป
ไปที่กลุ่มคุยเฟื่องเรื่องโปรแกรมของคุณ
เห็นไหมครับ มันต่างกัน ถ้าเรากดปุ่มนี้อีกหนึ่งครั้ง
ปุ่มเปิดปิดทางรูปโปรไฟล์แจ้งข่าวช่องเจ็ดสีปุ่มเปิดปิดทางลัดเข้าสู่กลุ่ม
สมมุติว่าเรากดปุ่มเปิดปิดทางลัดเข้าสู่กลุ่มเนี่ย มันจะทำการเปิดกลุ่มที่เราเคยเข้าบ่อยๆ หรือว่ากลุ่มที่เราปักหมุดไว้เนี่ยไว้นะครับ แต่ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นการปิด คือมันจะสามารถดูแต่โพสต์ได้เท่านั้นนะครับ นี่นะฮะอย่างนี้
รูปโปรไฟล์แจ้งแจ้งข่าวช่องเจ็ดสีเมนูโพสซ่อนโพสแปดราศีภาพลิงก์ที่เกี่ยวกับลิงก์ที่สี่สิบปุ่มแสดงแชร์รูปโปรไฟล์ธรรมะผู้ดูแล
อ่า สมมติว่าเราถ้าเรากดนะครับ
กลุ่มของคุณอีปุ่มเปิดปิดทางลัดเข้าสู่กลุ่ม
อ่า ปุ่มเปิดปิดทางลัดเข้าสู่กลุ่ม กดแล้วนะครับ ลองเลื่อนไปดูนะฮะ
ไปที่กลุ่มคุยเฟื่องเรื่องโปรแกรมไปที่กลุ่ม
Help us read.
ไปที่กลุ่ม
Tab market.
ไปที่กลุ่ม
The super games for the block.
ไปที่กลุ่มรวบรวมความรู้ไปที่กลุ่มกลุ่มไปที่กลุ่มไปที่กลุ่มรวบรวมความไปที่กลุ่ม
The super.
ไปที่กลุ่มไปที่กลุ่มไปที่กลุ่มปุ่มเปิดปิดทางลัดเข้าสู่กลุ่ม
อ่า เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างของฟีเจอร์นี้ยัง สมมติกดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราปัดไป
รูปโปรไฟล์แจ้งข่าวช่องเจ็ดสีมุกดาวันหกชั่วโมงที่แล้วแชร์กับกลุ่มสาธารณะ
เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือฟีเจอร์ใหม่ของ
ย้อนกลับ ฟีดข่าว
Facebook นะครับ
หน้าจอหลักหนึ่งภาพรวม
ที่เขาให้มานั่นเองนะครับ
Facebook. Start recorder.
ก็วันนี้ก็สั้นๆนะครับ
Remaining time. Finish button. Cancel button.
อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะครับ ฝากติดตามด้วย สวัสดีครับ
Finish button.